มาต่อกันที่ผู้จัดละครอย่างหนิงปณิตานะคะ ที่ได้ไปทำบุญไหว้ไอ้ไข่ค่ะ แล้วก็มีการจุดประทัดถวาย ซึ่งหนิงเนี่ยก็ฝากถึงเพื่อนสนิทอย่างมดดำคชาภาด้วยนะคะ ว่าของดดราม่าเรื่องนี้นะคะ เพิ่งจะควงพระเอกลูกรักอย่างเข้มหัสวีไปทำบุญนะคะไหว้ไอ้ไข่ที่วัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ นักแสดงผู้จัดละครหนิงปณิตาก็ยอมรับว่าที่ไปเนี่ยก็คือพาเข้มไปขอขมาเพื่อความสบายใจ หลังพระเอกหนุ่มลองดีกับไอ้ไข่ค่ะ แล้วก็ยังถือโอกาสไหว้ขอพร และจุดประทัดชุดใหญ่ถวายด้วยนะคะ งานนี้เธอยังฝากไปถึงเพื่อนสนิทอย่างมดดำคชาภา ที่บอกเลยว่าของดดราม่าเรื่องที่เอาเงินเนี่ยไปจุดประทัดแต่ว่าไม่เอาเงินไปทำบุญค่ะ
ประทัดจริงๆจุดนิดเดียวค่ะแล้วหนิงก็ถ่ายคลิปไปด้วยนะว่าหนิงจุดประทัดไปเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวมดดำจะเอาไปพูดอีกว่าหาว่าหนิงจุดประทัดเยอะแยะแต่หนิงจุดเองจริงจุดนิดเดียวเดี๋ยวจะหาว่าหนิงเอาตังไปจุดประทัดไม่เอาตังไปช่วยคนจนนี่มดดำด่าหนิงอีกหนิงถ่ายคลิปเก็บเอาไว้แล้วค่ะว่าหนิงจุดประทัดกี่อันแล้วถึงเวลาอย่ามาดราม่ากับหนิงนะเพราะว่าจริงๆหนิงรู้ว่ามันควรจะแค่ไหนอะไรเงี้ย
อันนี้ฝากบอกแม่มดใช่ไหมคะ
เอาฝากบอกค่ะเดี๋ยวจะเห็นว่าหนิงไปไข่แล้วเห็นรูปประทัดเยอะๆจะหาว่าหนิงไปจุดประทัดอีกอะไรเงี้ยค่ะ